เอาเดี๋ยวเด็กๆเด็กๆขอบคุณพี่ต้นก่อนเร็ว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ต้นด้วยนะครับมาสร้าง มาแบ่งปันรอยยิ้มให้กับเราจริงๆเด็กๆไม่ต้องกลัว เด็กๆไม่ต้องกลัวลูกพี่ต้นบอกว่าพัก10 นาทีเดี๋ยวเล่นต่อ น้าก้อยกับนายโยงตบมือให้กับน้าก้อยนายโยงหน่อยเร็ว ขอเรียกนะไม่ออกมาเลยต้องเรียกพี่ก้อยกับพี่โย่ง
สวัสดีครับ
พี่โย่งระวังไมค์ดูดนิดนึงนะครับ
ได้ครับ วันนี้มีสมาชิกครับสวัสดีน้องๆนะครับน้องๆตาปรือมากเลยครับ คือนอนดึกใช่ไหมครับ เรา
เดี๋ยวนี้มีน้าจอยกับน้าตุ๊กแกนะคะ
ครับ
ไม่ต้องรอไม่ต้องรอไม่กลัวไม่ต้องกลัว มาดีครับมาดี
ครับ ครับก็วันนี้นะครับก็ สำหรับผู้ใหญ่นะครับก็สวัสดีนะครับทุกๆคนนะครับ
พวกเรากำลังสบายต้องตบมือท่าน อย่างนี้ครับเราก็ทำเสร็จนะครับขออีกทีนึง
โอเค
พวกเรากำลังสบายต้องตบมือพัน
กำลังสบายตบมือพัน
โอเคเดี๋ยวเริ่มต้นกันด้วยเพลงแรกเลยเพลงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวพี่จะร้องให้ฟังรอบนึงก่อน เดี๋ยวต้องรื้อฟื้นกัน
โอเค
เอานะครับ จับมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมายังไม่ได้ทำท่าครับยังครับยังไม่ทำท่าอันนี้เดี๋ยวทำเองเดี๋ยวเริ่มเองนะครับต้องทำให้เหมือนนะครับอันนี้เป็นท่าต้องทำให้เหมือน
จอยทำให้น้องๆดูหน่อยครับ
วันนี้ได้รับเกียรติอย่างสูงครับขอบคุณพี่ต้นมากครับ
ได้ครับ
เอานะครับเดี๋ยวดูท่านะน้องๆดูท่านะทำมืออย่างนี้เลย ชูมือ ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไป
ชูมือขึ้นโบกไป
มา
มา
โยกสะโพกทางซ้ายขวาโยกโบกไปมาต่อไปครับนี้
คน คนละเนื้อ คนละเนื้อคนละเนื้อ
โอเคครับ
นี่เหรอ จับมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมา
โอเคแค่นั้นครับไม่มีโยกสะโพกนะ
โอเค
เอาละครับทำพร้อมๆกันเลยคนโตก็ทำได้นะครับออกร่างกายออกกำลังกายไป ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นบอกไปมาชูมือขึ้นหมุนหมุนชู
มือขึ้นโบกไปมา
ขึ้นแล้วไป
มือ
ฟังฟังฟังลุกขึ้นยืนแล้วนั่งตบตักฟังฟังตบมือ แปะแปะอ้าวตบมือดังแปะแปะแปะ ตบปากดังปังปังปังลุกขึ้นยืนแล้วนั่งตบปังปังตบมือแปะแปะหากว่าเรากำลังสบายตบมือกัน หากว่าเรากำลังสบายจะตบมือกัน หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ได้เลยทั้งสิ่งหัวมาวิ่งอะไรกันจะตบมือกัน หากว่าเรากำลังสบายจะตบมือกัน
นี่แต่ของดีกันเยอะ เอาจริงชอบไหมครับ